สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เรามาพบกันสูตรสามตัวบนรัฐบาลไทยนะคะ ชุดเดียวตัวเน้นๆนะคะ สูตรพารวยนะคะท่านผู้ชมเรามาดูกันเลยนะคะอันนี้จะเป็นสูตรพิเศษนะคะ มาขอฝากอ่านคำเตือนสักนิดนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะท่านผู้ชมคำนวณขึ้นมาก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ หากว่ามีตัวที่ชอบก็ไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะท่านผู้ชมนะ ส่วนที่เราเอามาคำนวณค่ะ หลักพันนะคะบวกกันสามครั้งบวกเก้าคงที่นะคะ เสร็จแล้วก็ตัวหลักสิบบนนะคะก็เอาหลักหน่วยล่างมาบวก ร้อยคอคอหนึ่งนะคะเสร็จแล้วก็บวกสิบคอหนึ่งนะคะบวกกันสามครั้งนะคะท่านผู้ชม เสร็จแล้วก็หลักหน่วยนี้นะคะหลักร้อยบนนะคะบวกกันสองครั้งนะคะแล้วบวกสามคงที่นะคะท่านผู้ชมอ่ะมาดูกันค่ะ เอาศูนย์นะคะบวกศูนย์บวกศูนย์ค่ะแล้วบวกเก้าคงที่นะคะอ่านี่จะเป็นหลักพันนะคะงวดงวดแรกนี้นะคะอ่ะก็เป็น เก้าค่ะ เสร็จแล้วมาหลักสิบค่ะ เอาหนึ่งมาบวกสี่นะคะ แล้วก็บวกสี่อีกทีบวกสี่นะคะบวกสี่นะคะท่านผู้ชมอ่า หนึ่งบวกสี่เป็นห้าค่ะเอาห้ามาบวกสี่ทีเป็นเก้าค่ะเอาเก้ามามาบวกสี่บวกสี่นะคะอ่าก็ลงท้ายเลขเจ็ดนะคะท่านผู้ชม มาดูหลักหน่วยนะคะเอาหลักร้อยนะคะมาบวกกัน สองบวกสองนะคะ แล้วก็บวกสามคงที่นะคะท่านผู้ชมอ่าก็เป็นเจ็ดค่ะ แบบนี้เม็ดเดียวนะคะแล้วก็จับคู่อ่าสองสองตัวบนด้วยนะ อ่า ถ้าเขาเป็นคู่โต๊ดนะเราก็จับไปแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้ด้วยนะ เอ้ยไม่ใช่เข้าคู่นี้เนาะ งง ขออภัยท่านผู้ชมนะคะ วงผิดไปอ่ะไม่เป็นไรอ่ะวงไปเลยเนี่ย งวดที่สองค่ะงวดที่สองเราก็เอา เจ็ดนี้นะคะมาบวกกัน สามครั้งนะคะท่านผู้ชมแล้วก็บวกเก้าของทีอีกทีนะคะก็ศูนย์ค่ะ แล้วเอาสามค่ะสามบวกเก้าค่ะ แล้วก็บวกหกบวกหก บวกหกนะคะ สามบวกเก้าเป็นสองค่ะเอาสองมาบวกหกเป็นแปดค่ะแปดบวกสองก็แล้วกันนะคะอันนี้ก็บวกหกบวกก็สิบสองนะคะ แปดบวกสองก็เป็นศูนย์นะ อ่ะอันนี้ก็เป็นศูนย์ค่ะ ส่วนหลักหน่วยนะคะก็เอาเจ็ดนี้นะคะ เจ็ดบวกเจ็ดนะคะบวกสามคงที่อีกทีนะคะอ่ะก็เป็นเจ็ดค่ะท่านผู้ชม สูตรนี้จะมาแบบนี้ค่ะ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ดค่ะงวดนี้นะคะเราก็จับคู่แบบนี้ไปเลยนะคะ ศูนย์ ศูนย์แล้วก็ศูนย์ เจ็ดค่ะอ่ะอย่างนี้ค่ะ อ่ะดูงวดที่เพิ่งออกไปค่ะ งวดที่เพิ่งออกไปก็เอาแปดนี้มาบวกกันสามครั้งนะคะก็ลงท้ายเลขสี่ค่ะบวกเก้าคงที่อีกทีนะคะอ่ะก็เป็นสามค่ะ หลักสิบค่ะก็เอาหนึ่งมาบวกสองค่ะ บวกบวกแปดบวกแปด บวกแปดค่ะท่านผู้ชม หนึ่งบวกสองเป็นสามค่ะเอาสามมาบวกสี่ก็แล้วกันนะคะอันนี้แปดบวกกันสามครั้งก็ลงท้ายเลขสี่นะคะนะคะขออภัยค่ะท่านผู้ชม สามบวกสี่เป็นเจ็ดค่ะ อืม เสร็จแล้วก็เอาเจ็ดนี้นะคะ เอาหลัก เอาเจ็ดนี้บวกกันสองครั้งค่ะบวกสามคงที่อีกทีนะคะก็เป็นลงท้ายเลขเจ็ดค่ะ อ่ะงวดที่เพิ่งออกไปนะคะ สูตรใหม่นะท่านผู้ชม ใครชอบก็ตามนะคะ สามเจ็ดแล้วก็เจ็ดเจ็ดค่ะ เรามาดูงวดไอ้งวดที่จะออกนี้นะท่านผู้ชมเนี่ย เอาหลักพันบวกกันสามครั้งบวกเก้าคงที่นะคะแล้วก็เอาหลักหน่วยล่างบวกกันหนึ่งครั้งนะคะเสร็จแล้วก็หลักร้อยคอหนึ่งบวกกันหนึ่งครั้งนะคะหลักสิบคอหนึ่งบวกกันสามครั้งนะคะแล้วก็บวกสามคงที่นะคะ เสร็จแล้ว บวกสามคงที่ใช่แล้ว ขอไปค่ะไม่ใช่บวกสามคงที่นะบวกกันสามครั้ง พูดผิดนะกับขอโทษขอไป หลักหน่วยบนนะคะเอาหลักร้อยนะคะบวกกันสองครั้งบวกสามคงที่นะคะท่านผู้ชมโอเคนะคะอ่ะประมาณนี้ค่ะ อ่ะเรามาบวกพร้อมกันนะคะ เจ็ดบวกกัน สามครั้งนะคะหลักพันแล้วก็บวกเก้าคงที่อีกทีนะคะอ่าก็เป็นศูนย์ค่ะ แล้วหลักสิบค่ะเอาศูนย์มาบวกสองค่ะ บวกหกนะคะแล้วบวกหกบวกหกค่ะ อ่ะ สองบวกหกเป็นแปดค่ะเอาแปดมาบวกสองก็แล้วกันนะคะบวกหกบวกก็เป็นสิบสองนะคะแปดบวกสองก็เป็นศูนย์ค่ะ เป็นศูนย์นะเสร็จแล้วก็มาหลักหน่วยนะคะก็เอา สามบวกกันสองครั้งค่ะแล้วบวกสามคงที่อีกทีนะคะก็เป็นเก้าค่ะท่านผู้ชม อ่าแล้วแต่ชอบนะคะท่านผู้ชม แบบนี้นะคะ ศูนย์ ศูนย์ เก้าค่ะแล้วก็ศูนย์ ศูนย์ เอ่อ ศูนย์ เก้านะคะอันนี้จะเป็นสองตัวบนนะคะเดี๋ยวพี่ช้างขอเพิ่มเติมอีกชุดหนึ่งนะคะท่านผู้ชมทำไมถึงเพิ่มเติมนะคะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เพราะว่าสูตรเด่นของเรานะคะสูตรวิ่งบนของเราจะเป็นสูตรนี้เนาะสองสูตรที่เขาก็เคยมานะคะที่พี่ช้างจะเพิ่มเติมเข้าไปก็คือตัวนี้ละค่ะที่จะเพิ่มเติมเข้าไปนะคะอ่าจับคู่ประมาณนี้อ่ะจับเพิ่มเติมเข้าไปนะคะเออไอ้นี่เราเขียนใกล้เกินไปแล้วเนาะ อ่ะจับเพิ่มเข้าไปนะคะศูนย์ หนึ่ง เก้าค่ะอ่ะ ประมาณนี้นะคะท่านผู้ชม กลับหัวด้วยนะอืม กระโดดหัวด้วยนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวนะ บางท่านก็อาจจะ อ่าประมาณนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ากระโดดหัวแบบนี้บ้างนะคะ บางทีเราก็ ไม่ได้รอบคอบนะ เวลาออกมาแล้วก็จะเสียใจนะคะท่านผู้ชม เราก็ต้องกระโดดหัวแบบนี้บ้างนะคะท่านผู้ชม โอเคนะคะ เออมองออกเนาะ อ่ะดูสิ นี่สูตรใหม่นะคะสูตรพารวยนะคะสูตรใหม่นะคะฟังให้จบนะบางทีบางท่านฟังไม่จบบอกว่างวดที่แล้วไม่เห็นอันนั้นไม่เห็นอันนี้ผมใส่ทุกตัวไม่ใช่ชุดนี้ก็เขียนอยู่แล้วว่า บอกว่าสูตรใหม่แล้วก็พูดด้วยนะคะสูตรใหม่ฟังให้จบสิคะ คนหาสูตรยิ่งยากอยู่แล้วอ่ะคุณแค่ฟังเฉยๆอ่ะฟังให้จบค่ะ เออประมาณนี้ค่ะท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะอ่ะก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกคนเลยนะคะขอให้เฮงๆปังๆกันทุกท่านทุกคนเลยค่ะขอให้โชคดีค่ะสวัสดีค่ะ